สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ แนนก็ได้มาที่ห้องส่งค่ะ วันนี้มารอคนดังในอดีต ก็เป็นรายการพิเศษค่ะ แนนก็จะเจาะลึกคนดังในอดีตนำเรื่องต่างๆนะคะมาให้แฟนคลับค่ะ วันนี้นั่งรออยู่ วันนี้วันพุธต้องใส่สีดำถือว่าเป็นวันราหู หลังวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ก็ดาวราหูก็จะทำให้คนที่เกิดวันพุธนะคะก็จะมีโชคมีลาภค่ะ ก็วันนี้ไหนๆรออยู่แล้วโฆษณาซะหน่อย resveratrol สเต็มเซลล์ผลไม้สดดรวีนะคะ 0859399909 ค่ะ ก็ขณะที่นั่งรอโฆษณาขายยาไปเรื่อยนะก็เรียกผงมันเบอรี่ผงสด ทานแล้วถอยไวค่ะ ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง น้ำปลาร้าแม่ไพลินจากวิรัตค่ะ เขาจะขายกิจการให้ดิฉัน แนนซี่แซปเปอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็10สายแรกแจกฟรี อร่อยมาก แนนซี่แซปเปอร์อันที่สามสบู่แก้สิวฝ้า หน้าสดใส วิงวิงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ ซอฟสมูทนั่งรอคุณสัมภาษณ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันนะคะ0859399909 ก็ตอนนี้นะคะก็ NK Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ก็นำท่านนะคะไปท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็ขอไว้อาลัยนะให้กับเหยื่อสงครามนะระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะ ก็จริงๆนะสงครามเนี่ยมันเป็นอะไรที่โหดร้าย เราก็คนที่ไม่รู้อีเหนียวอีเหน่ใช่ไหมก็สังเวยสงครามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็อยากให้เลิกรบกันนะคะมีอะไรคุยกันนะคะ บางทีเราก็